วันนี้ทำอะไรกินครับ
แกงผักหวานใส่บกบวบ
วันนี้แม่บอกว่าจะแกงผักหวาน ผักหวานมีอยู่สามยอดครับ
ผักหวานบ้านบ่แม่นผักหวานตลาด
แกงเห็ดนะครับนะ อันนี้แกงเห็ดใส่ผักใส่บวบเนาะ
<laughs> แกงเห็ดบดนะ
เห็ดบดเนาะ ดูนะว่าพอกำลังก่อไฟวะควันหุยๆเลย เดี๋ยวมาดูเด้อแกงเห็ดออกมาเป็นหน้าตาแบบได้เนาะ
ตายแล้วกู
แกงเห็ดกินยามเที่ยงนะครับเนี่ย
เออบัดเนี่ย
แกงเห็ดเนาะเขาเรียกเห็ดอะไรแม่
เห็ดบด
เห็ดบดผู้ใดเคยกินเนี่ยเนาะเห็ดบดเนาะ อันนี้เป็นเห็ดบดสดเนาะ ปกติเห็ดบดเนี่ยเห็ดบดแก่เนาะ เราเอาไป
ยำ
ยำเนาะ ไปแช่น้ำให้มันเปื่อยๆแล้วมายำเนาะ เห็นบ่สีสันเลยครับ กินยามเที่ยงเลยครับนะ
กินไปแต่
ใส่ผักไปนำกันเลยครับนะ ใส่บวบกับ
นี่นะ
ผักชะอมเนาะ อันนี้อยู่ในสวนนะครับเนี่ย ในสวน สวนอยู่แถวบ้านเนาะเนี่ย วันนี้งดงดเข้าสวนปาล์มนะครับนะ พักพักวันหนึงเนาะ ไปเที่ยวคัดเลือกอาหารมาเนาะวันนี้
ยอดผักหวาน
ก็เลยกลับมาแกงเห็ดกินอยู่ทุ่งนาเนาะ หม้อใหญ่ๆเลยเด้อครับเนี่ย ใส่ปลาร้าสัก สองโบกใหญ่ๆว้า
สองบุกพอ ใส่เยอะไม่อร่อย
โอ้เบิ่งซีซั่นนะครับนะ แกงเห็ดฮ้อนๆยามเที่ยงนี่คือแซ่บครับนะ แกงเห็ดบานๆเด้อครับเนี่ย แซ่บๆเลยเด้อยามเที่ยงอ่ะ ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวมากินนำกันนะครับเนี่ย นี่จะใส่ผงนัวแล้ว
ใส่นัว
ใส่ผงนัวกับปลาร้านี่ก็แซ่บแล้วเด้อครับเนี่ย เรียบร้อย
ผู้ใดเคยจะกินแกงเห็ดบดบ่
แกงเห็ดบดเนาะ
ภาษาลาวเอิ้นเห็ดบด
มันจะเหนียวๆนิดนึงนะ มันจะเหนียวๆนึบๆเนาะเห็ดบดนะ เป็นไง อือหือ อือหือมันฮ้อนด้วยนะ อือดูหน้าตา
แซ่บ <laughs>
<laughs>
อืม
เออแซ่บ
ใส่ได้
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
เสร็จแล้วเขาไม่กินแล้ว
มาได้ครับนะ พร้อมเสิร์ฟเลยเนาะ สุกแล้วนะครับนะแกงเห็ดฮ้อนๆนะครับนะ เฮ้ย พร้อมเสิร์ฟเลยครับนะ ตลาดคัดเลือกอาหารมาเด้อครับนะ ได้เห็ดมาอย่างเดียวนะครับ
อันอื่นก็บ่จักผมซื้อซื้อเบิดมาแล้วแข่งกินอยู่บ้านอยู่สวนเยอะแยะ
โอ้หอมอยู่ด้วยเนี่ย หอมพวกบวบเนาะ หอมผักชีลาวเนาะใส่ผักชีลาวนำเด้อ ให้มันหอมๆเนาะ
เห็ดบุดเห็ดบุด
โอ้หอมๆเลยแล้วเนาะ
โอ้จีบเลยเอาอุ้ย
อืม อ่า
อ่ะไม่กินข้าวกัน
มาเด้อกินข้าวอ่ะ กินข้าวเที่ยงข้าวกลางวัน กินแกงเห็ดบด <laughs> แกงเห็ดบดมาให้
เบิ่งเลยครับนะซีซั่นนะผมบอกเลยแซ่บๆยามเที่ยงนะครับนะ
<laughs>
แซ่บ
แซ่บพี่น้องเลย
แกงฮ้อนแท้
อืมฮ้อน ฮ้อนจากหม้อใหม่ๆเนี่ย
ๆว่าฮ้อนฮ้อนแต่สมฮ้อนกุ๊กกุ๊ก
อืม
มาเลยครับนะมากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายขอตัวกินข้าวกันครับ